เรื่องราวมีอยู่ว่าที่หมู่บ้านใกล้ปืนเที่ยง การเฝ้าระวังมีคุณลุงคนหนึ่ง ลุงถามหายครับ ลุงเจื่อยเนี่ยแกเป็นน่ารักนะ แน่นอนว่าแกจะต้องพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือแกเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ซื่อซื่อตรงจริง ๆ เชื่อถือระบบส่งสัญญาณที่เหมาะสมในการทำอะไร แกจะทำตามนั้นพอดีพอดี ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าโห หรือพิจารณาว่า แกเนี่ยเป๊ะเป็นพิเศษ วันหนึ่งลุงเฉื่อยจะได้รับการดำเนินการที่สำคัญจากลุงมี รองรับผู้ใหญ่บ้าน ลุงมีความเห็นลุงเฉื่อยเป็นคนน่าไว้ใจ เลยเรียกมาสั่งงานว่า เฉื่อยเฉื่อยลุงช่วยไปส่งข่าวให้ตากำนันนิดหน่อยว่า พรุ่งนี้ให้เอาควายตัวที่กินหญ้าเก่งที่สุดที่ลานหมู่บ้านตอนบ่าย 2ความต้องการของเอาไปไถนาช่วยงานประชาชน ลุงมีว่าสำคัญมากนะ ไปปล่อยให้แกมาให้ได้เลยนะ ลุงเฉื่อยก็ไม่จำเป็นต้องหงิกหงิกตั้งใจฟังทุกคลิปที่อัปโหลดขึ้นในใจ เดินโดซ้ำๆออกจากบ้านไปที่บ้านตากำนัน ซึ่งจะไปที่ทุ่งนาเลยครับ เวลาผ่านตากำนันก็มาถึงบ้านลุงมีในวันรุ่งขึ้นตามนัด แต่เพราะพาควายที่กินหญ้าเก่งที่สุดมาไถนา แต่กำนันกลับเดินเปล่ามาคนเดียวต้องรอดูงงๆด้วย ลุงก็มีเลยที่ตากรันด้วยความสงสัยว่าไหนตาลัส กลับมาแล้วมันติฟังฉันจะนำเอามาจากเรื่องนี้ ลุงมีสรรพคุณ เอาควายตัวที่กินหญ้าเก่งที่สุดมา แล้วก็แกก็เงียบหยุดไปพักนะ แล้วแกก็น่ารักต่อว่า แต่ลุงมีแอบส่องอีกว่าคราวตาเป็นประจำ ถามว่าทำไมไม่เอามาให้ บอกว่ามันกินหญ้าไม่เก่งพอ ลุงมีอ้าปากขาง ส่วนใหญ่ที่ยืนฟังอยู่ในแถวนั้นก็หัวเราะกันลั่นหมู่บ้าน เพราะจริง ๆ แล้วลุงมีตั้งใจจะบอกแค่ว่า เอาควายตัวที่กินหญ้าเก่งที่สุดมา แต่ลุงเฉยแกกลับไปบอกทุกอย่างที่ความคิดของแกเองว่า ถ้าตานันนันถามว่าทำไมไม่เอามาให้ บอกว่ามันกินหญ้าไม่เก่งพอ ซึ่งอาจจะเป็นความคิดของลุงเฉยเองล้วนๆล้วนจากลุงมีนิดหน่อย ลุงมีได้แต่ความเข้มข้นของเฮือกใหญ่ในความคิดในใจว่า สงสัยต้องสั่งงานลุงเฉยแบบแปลเดียวจบจริง ๆ อีกครั้ง เป็นยังไงบ้าง ลุงเฉยของเราเชียร์จนเป็นเรื่องแล้วล่ะ